สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูนัฐฐ์ชารัตน์ เหมาะสมานนะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะเรียนเรื่องนิทานหรรษา นะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนชอบฟังนิทานกันไหมเอ่ย นะเมื่อตอนที่ครูเป็นเด็กครูก็ชอบฟังนิทานเหมือนกัน ภาพที่นักเรียนเห็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ชนิดใดคะลองดูซิในภาพ มีสัตว์อะไรบ้าง มี กระต่ายกับ เต่า คราวนี้เดาได้หรือยังว่านิทานที่นักเรียนจะได้ฟังจะได้ดู เป็นนิทานเกี่ยวกับอะไร ก่อนที่จะไปฟังไปดูนิทานเรามา ฟังคำถามชวนคิดกันก่อนดีกว่าเนาะ เต่ามีลักษณะยังไงคะ เต่าเป็นสัตว์ สี่ขาใช่ไหม มีสี่ขาแล้วก็มีกระดองใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่เดินช้า เนาะ ส่วนกระต่ายมีลักษณะยังไงคะ กระต่ายก็มีสี่ขาเหมือนกัน แต่เป็นสัตว์ที่ วิ่งเร็วใช่ไหมคะ อ่า คราวนี้เราไป ดูนิทานกระต่ายกับเต่ากันเลยค่ะ
กระต่ายกับเต่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งชอบโอ้อวดว่ามันเป็นผู้ที่วิ่งได้เร็วที่สุด วันหนึ่งมันเดินร้องเพลงอย่างมีความสุข พลันเห็นเต่าตัวหนึ่งกำลังคลานต้วมเตี้ยมไปอย่างช้าๆ เจ้ากระต่ายหัวเราะอย่างขบขันแล้วพูดกับเต่าว่า
นี่เจ้าเต่า ถ้าเจ้าเดินช้าๆอย่างนี้ แล้วเมื่อไรจะกลับถึงบ้านล่ะ
เจ้าเต่าตอบกลับไปอย่างไม่พอใจว่า
ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน เจ้าคิดว่าเจ้าเดินเร็วมากหรือไง เจ้ากระต่ายขี้โม้
กระต่ายโกรธมากจึงพูดตอบไปว่า
ถ้าเจ้าแน่จริง พรุ่งนี้มาวิ่งแข่งกับข้าไหมล่ะ ดูสิว่าใครจะชนะ เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าเต่าตอบรับอย่างรวดเร็วว่า
ได้สิ ตกลงเรามาวิ่งแข่งกัน ใครถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ
ในวันรุ่งขึ้นสัตว์ต่างๆก็พร้อมใจกันมาดูการวิ่งแข่งระหว่างกระต่ายกับเต่า และร่วมกันเป็นสักขีพยานว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งอย่างสุดฝีเท้า เพื่อจะไปให้ถึงเส้นชัย ส่วนเต่าก็พยายามคลานไปเรื่อยๆ เจ้ากระต่ายวิ่งไปจนเกือบจะถึงเส้นชัย และคิดว่ายังไงมันต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน มันจึงนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้และเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็คลานต้วมเตี้ยมมาเรื่อยๆ จนขึ้นแซงหน้าไป เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมาและเห็นว่าเต่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้ว มันจึงรีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะสัตว์ป่าทั้งหลายกำลังแสดงความยินดีกับเจ้าเต่าที่เป็นผู้ชนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อ่าเมื่อเราชมนิทานจบแล้วเรามาฟัง คำถามชวนคิดมาตอบคำถามชวนคิดคุณครูดีกว่า ในเรื่องที่นักเรียนดูเมื่อกี้มีตัวละครอะไรบ้างคะ มี กระต่าย มีเต่า แล้วก็มีสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ เรื่องเกิดขึ้นที่ไหนคะ ก็ต้องเกิดขึ้นในป่าใช่ไหมคะ อ่าใครมาเป็นกองเชียร์ ก็คือสัตว์ต่างๆเลย มีสัตว์เยอะแยะมากมายมาเป็นกองเชียร์ใช่ไหมคะ อ่าผลการแข่งขันใครชนะเพราะอะไร ผลการแข่งขันก็คือเต่าเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่ากระต่ายประมาทนั่นเอง อ่า มาดูในเรื่องการสรุปใจความสำคัญนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะอ่านจะดูจะฟังเรื่องอะไรก็ตามนะ นักเรียนจะต้องสรุปใจความสำคัญให้ได้ว่า เรื่องที่หนูอ่านที่หนูดูที่หนูฟังน่ะ มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ หนูจะต้องสรุปใจความสำคัญให้ได้ว่า มีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนาะ ถ้านักเรียนสรุปได้แสดงว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องที่หนูอ่านที่หนูฟังนะคะ อ่าคำถามชวนคิดข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้คืออะไรคะ อ่าข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ควรดูถูกความสามารถของผู้อื่น และความประมาททำให้เกิดความเสียหายต่อการงาน นะคะ สรุปใจความสำคัญอ่ากระต่ายผู้เยาะเย้ยเต่าว่าเดินช้าทั้งสอง จึงท้าแข่งกันผลการแข่งขันเต่าชนะเพราะกระต่ายประมาท อ่าคราวนี้มาถึงใบงานที่เราจะต้องทำแล้วนะคะ ใบงานก็คือใบงานเกี่ยวกับนิทานที่หนูได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นนิทานกระต่ายกับเต่าของหนูนั่นแหละนะ จะมีคำถามด้วยกันห้าข้อเนาะ แล้วคุณครูก็มีนี่ค่ะ มีเฉลยให้นักเรียนดูด้วยนะ แต่ก่อนที่จะมาดูเฉลยนักเรียนจะต้องทำด้วยตัวเองก่อนนะนะคะ ต้องฝึกทำด้วยตัวเองก่อน ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็มาดูเฉลยของคุณครูได้ค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ นิทานหรรษาก็มีเพียงเท่านี้ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วย พบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย